สวัสดีครับเพื่อนครับ เพื่อนที่เป็นสมาชิก อยู่แล้วและก็เพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ อี พี นี้นะครับก็สำคัญอีกแหละ ที่ผมบอกอ่ะมันจะมี ในยุคของรัชกาลที่แปดเนี่ยนะเพื่อนจะเห็นว่ามีการผลิตเหรียญกระสาบออกมาเนี่ยในช่วงสงครามโลกเนี่ย หลายหลายราคาอยู่นะ มียี่สิบตังค์นะ มีสิบตังค์มีห้าตังค์ แต่ที่สำคัญมันไม่ใช่สำคัญที่ว่าราคา แต่มันสำคัญที่วัสดุวัตถุดิบที่เอามาทำ อ่า มันสำคัญที่วัตถุดิบที่เอามาทำ อี พี ก่อนหน้าโน้นนะครับเป็นรัชกาลที่แปดเหมือนกันสองสี่แปดสี่เหมือนกันแต่เป็นหนึ่งสตางค์ที่เป็นทองแดงเห็นไหม เป็นทองแดง แต่ อี พี นี้ นะครับเป็นเหรียญยี่สิบสตางค์ แต่เพื่อนรู้ไหมว่าเป็นเนื้ออะไร ดูความสวยดินี่คือเนื้อดีบุก ยุคหนึ่งเนี่ยเราเคยทำแบบเนี้ยเพราะว่าราคาดีบุกมันถูกไง เราไม่มีเงินที่จะไปซื้อทองแดงมาผลิตเหรียญกระสาบไม่มีเงินที่จะไปซื้อเหรียญเงิน นะครับเรามีดีบุกเราก็เอาดีบุกมาหลอมมาหล่อ แล้วก็ปั๊มมาเป็นเหรียญเห็นไหม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า ดีบุก นะมันเป็นวัสดุที่มันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะพอใช้ไปใช้ไปเนี่ยพอโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยมันจะกระเทาะมันแตกมันเสื่อมสภาพเร็วเพราะมันไม่ใช่โลหะ เหมือนพวกทองแดง ทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยหรือเนื้อผสมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันปากก้าพวกนี้ ฉะนั้นนะครับ ในยุครัชกาลที่แปดเนี่ย นะมีช่วงหนึ่งที่ผลิตเหรียญ กระสาบที่เป็นพวกนะครับ เป็นดีบุกเนี่ย นะหลายหลายวาระหลายแบบหลายราคา แต่พอใช้ไปใช้ไปเนี่ยเพื่อนๆก็ใช่ไหม มันเกิดกระเทาะมันเกิดชำรุดมันเกิดความเสียหาย แล้วก็มีการยกเลิกการใช้ แต่ถามว่าดีบุกนี่เอามาผลิตยังมีเพื่อนนะมันยังมีการเอามาผลิตนะยุครัชกาลที่เก้า นะครับในสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะในราคาสิบสตางค์เนี่ยมี มี นะ แล้วก็ผลิตน่าจะเป็นราคาเดียวด้วยในรัชกาลที่เก้าเดี๋ยวค่อยดูกันนะฉะนั้นแล้วอย่าลืมติดตาม นะครับผมผมมีเหรียญนะสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่ จะมาเป็นเหรียญทองเหลืองหรือนะ มันเป็นดีบุก สิบสตางค์ นะครับต่อจากรัชกาลที่แปดแต่นี้เราดูรัชกาลที่แปดก่อนเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นสภาพนะ เหรียญเห็นไหมตราเหมือนกันกับหนึ่งสตางค์ที่เป็นทองแดง แต่ตัวนี้เป็นราคายี่สิบสตางค์ แต่เป็นดีบุก นะครับ อย่างนี้หายาก อย่างนี้หายากบางทีแทบจะไม่เห็นเลยนะบางทีแทบจะไม่เห็นเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นนักสะสมจริงๆเขามีแน่เขามีลายไล่เรียงกันที่สวยนะครับแต่สภาพที่สวยแบบสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับแบบนี้เนี่ยก็หายากนะเพื่อนๆนะเห็นไหม ขนาดผมว่าผมว่ามันสมบูรณ์นะมันก็ยังเห็นไหม เห็นไหมครับมันก็ยังมีแตกมีกระเทาะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า เนื้อโลหะที่เป็น นะครับที่เป็น ดีบุกเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าสภาพความแข็งแรงหรืออะไรเนี่ย นะมันเป็นวัตถุที่นิ่ม นะ นะ พอนานๆไปเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเก็บได้สภาพสวยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยสวยนะนี่ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับสมบูรณ์มากเลยอย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์นะ สมบูรณ์นะ สมบูรณ์นะพอดีบุกแรกๆมาออกขาวๆนวลๆนะแต่พอ ใช้ผ่านเวลาไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะออกเป็นดำๆเป็นอย่างเงี้ยอันนี้สวยนะนี่ยังอยู่ในสภาพผมว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนมีสวยกว่านี้ก็มี แต่เนี้ยที่ผมพอมีเนี่ยผมก็เอามาแนะนำให้เพื่อนรู้จัก นะนี่คือดีบุกนะครับนี่เกิดจากดีบุกนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะดูราคาดีบุกไปก่อน นะคนไหนยังไม่ติดตามคนไหนยังไม่แชร์ก็แชร์ข้อมูลไปนี่เป็นประโยชน์มาก นะครับโอเคครับสำหรับ อี พี นี้เอาประมาณนี้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ